ไม่มีใครรักหันรักตัวเอง มันไม่มีอะไรเป็นของเรานะ ใจคนเปลี่ยนได้ตอนนี้มีทุกข์มากค่ะแฟนนอกใจไปมีเมียน้อย ก็ไปยึดว่าเขาเป็นของเรา มันก็เลยทุกข์ อะไรที่เป็นของเรามันจะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะอะไรที่มันไม่ใช่ถึงเวลามันก็ไปไม่มีใครรักหันมารักตัวเอง ถ้ามัวแต่ยึดมันก็ทุกข์ของกูของกูผัวกูนะ วางได้ก็ไม่ต้องทุกข์ สุดท้ายก็ มันไม่มีใครแบกใครไป ไม่จากเป็นก็จากตายไม่จากวันนี้วันหน้าก็ต้องจาก เมียน้อยเมียหลวงสุดท้ายก็ไม่มีใครเป็นผัวใครหรอก เขาก็แก่เจ็บตายไป นั่งแบกนั่งหาม ไม่มีใครรักหันมารักตัวเอง อยู่คนเดียวให้ได้อยู่กับศีลอยู่กับธรรม ไม่ต้องมานั่งหึงนั่งหวง นั่งน้อยใจเสียใจ เกิดมาสองคนหรือไง มาเจอกันทีหลัง เจอแล้วก็มานั่งแบกนั่งหามของกูของกู อยากครอบครอง มันจะอยู่กี่ปีมันก็ช่างสิถึงเวลามันก็ไป แต่งงานกันก็เลิกกันได้ จดทะเบียนสมรสก็เลิกกันได้ใจคนมันเปลี่ยนได้ มันไม่มีอะไรแน่นอนมันมันไม่มีคำว่าตลอดไป สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงถ้าปฏิเสธความจริงก็แย่งกันไปแย่งกันมาแย่งไอ้เนื้อเน่าๆนั่นเนี่ย วันนี้เป็นผัวเราวันหน้ามันจะไปเป็นผัวใครก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่ยอมรับความจริงก็เป็นอย่างนั้น ทำไมทำไมทำไมน้อยใจเสียใจ โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทบางคนทำร้ายทำลายตัวเองไม่ยอมรับความจริงเพราะความยึดมั่นถือมั่นน่ะนะ จะอยู่ด้วยกันสักสี่สิบปีห้าสิบปีมันก็ต้องจากกันอยู่ดีเมื่อถึงเวลาไม่จากเป็นก็จากตายมันไม่มีอะไรเป็นของใครไม่เราก็เขาอะนะ แล้วแต่ เจ้าอยากทุกข์ก็แบกหามไป นั่งน้อยใจนั่งเสียใจอึดอัดขัดเคืองไป อยากมีความสุขก็ปล่อยวางซะใครจะไปไหนก็ไป ใจเขาก็ใจเขาใจเราก็ใจเรา ไม่บังคับกันไม่ได้ถึงเวลามันก็ไป ถึงเวลาก็ต้องเจอกันถึงเวลาก็ต้องจากกัน ไปฆ่าตัวตายทำไมเขาไม่สนใจนะ ไปรักคนเห็นแก่ตัวนะไปเรียกร้องความสนใจ ปลงซะ อยู่คนเดียวอยู่กับศีลอยู่กับธรรม ไม่มีเขาเราก็อยู่ต่อสู้ได้เขาไม่มีเราเขาก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย ความรักที่เจือด้วยกิเลสตัณหา เอากิเลสตัณหานำหน้า มันทุกข์ทั้งนั้นเนี่ย มีเมตตากรุณา อุเบกขาปล่อยวางซะ เจอกันได้ก็จากกันได้มันไม่มีอะไรเป็นของใครแม้แต่ตัวเราก็ต้องตายนี้จากไป มีลูกก็อยู่กับลูกไปอยู่กับศีลอยู่กับธรรมรักษาใจ สุดท้ายก็ไม่ได้แบกใครไปมาแย่งกันไปแย่งกันมาสุดท้ายไม่มีอะไรเป็นของใคร ต่อให้รักกันปานประหนึ่งจะกลืนกินกันไว้สุดท้ายมันก็ต้องจากกันอยู่ดีไม่จากเป็นก็จากตาย เพราะไอ้ความยึดมั่นถือมั่นน่ะ ปัญหามันอยู่ที่ใจไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายน้อยใจเสียใจ เพราะไอ้ความยึดมั่นถือมั่นปัญหามันอยู่ที่ใจลองฆ่ากิเลสที่ใจ ร่างกายไม่รู้เรื่องไม่ต้องไปทำอะไร ไอ้พวกที่เรียกร้องความสนใจ ไอ้ขนาดตอนเป็นเขายังไม่สนใจนะ แล้วตายไปเขาจะมาสนใจ ทีนี้พวกนี้มันโง่ มันมันไม่รักตัวเอง เอาชีวิตไปผูกไว้กับคนอื่นเอาศีลเอาธรรมเป็นเพื่อนดีกว่า ร้องไห้ทุกวัน ร้องไห้ทำไมเปลืองน้ำตา ทำจิตใจเข้มแข็งอยู่กับศีลอยู่กับธรรมไปใครจะไปไหนก็แล้วแต่ ไม่จากกันวันนี้วันหน้าก็ต้องจาก ต้องฝึกต่อไป ทำจิตใจเข้มแข็ง ไม่จากเป็นก็จากตายกันนะ <laughs> อะไรที่เป็นของเรามันก็เป็นของเราอยู่วันหนึ่งครับอะไรที่ไม่ใช่ถึงเวลามันก็ไป เจอกันได้ก็จากกันได้อยู่กันเป็นยี่สิบสามสิบปีถึงเวลามันก็ต้องจากกัน จากดีจากร้ายจากยังไงก็แล้วแต่เถอะสนใจอะไรมากมาย โยมอะไรจิมมี่ ทำดี เขาบ่เห็นค่า อย่าไปทำดีอย่างนั้นสิทำดีแล้วมาหวังอย่างนู้นหวังอย่างนี้อย่างนั้นใครจะเห็นไม่เห็นก็แล้วแต่ อย่างน้อยเราเห็นใครจะสรรเสริญใครจะนินทาก็แล้วแต่ ใครจะเห็นไม่เห็นก็ช่างขอแค่ตัวเรารู้เราเห็นก็พอทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ต้องไปหวังอะไรมากมาย ทำดีแล้วติดดี ทำดีแล้วแบกความดี ทำดีแล้วอยากนู้นอยากนี้อย่างนั้น เจตนามันไม่บริสุทธิ์ ทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะไม่ต้องไปหวังให้คนนู้นคนนี้คนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ใครจะเห็นไม่เห็นก็ช่างเถอะอย่างน้อยตัวเราเห็น เข้าใจ ที่มีความทุกข์ว่าไอ้ไอ้ความยึดติดนั่นแหละแม้แต่ทำความดีก็ต้องหวังให้คนนู้นอย่างนั้นคนนั้นอย่างนี้ แล้วมานั่งบ่นเพ้อทำดีไม่ได้ดีทำดีเขาไม่เห็นค่าทำคุณกับคนไม่ขึ้น ทำให้ถูกที่ทำให้ถูกบุคคลก็แล้วกันทำแล้วก็ต้องวางซะ ไม่ต้องมานั่งแบกความดี ใครจะเห็นไม่เห็นก็แล้วแต่สนใจอะไรมากมาย รักษาใจของเราให้สบายก็พอแล้วใจสบายอยู่ที่ไหนก็สบาย หนูต้องทำยังไงหนูก็ทำใจอย่างที่บอกยาวเหยียดมาเมื่อกี้ ยอมรับความจริงจบ ไม่ใช่มานั่งคร่ำครวญร้องห่มร้องไห้ ร้องให้ตายเขาก็ไม่กลับมาแล้ว ใครไม่ไม่รักก็หันมารักตัวเองจบ ยังจะมาถามหนูทำยังไงหนูทำยังไง บอกไปยาวเหยียดหนูก็ทำใจของหนูไป ยอมรับความจริงเจอแล้วก็ต้องจากมันมีอะไรเป็นของเรา วันนี้เป็นผัวเราวันหน้ามันไปเป็นผัวใครก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้เกิดมาสองคนสักหน่อยมาเจอกันทีหลัง ทำจิตใจเข้มแข็งอยู่กับปัจจุบัน ไม่จากเป็นก็จากตาย สักวันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดีอ่ะ มันมีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอ หนูต้องทำไงทำใจให้เข้มแข็งอดทน ยอมรับความจริงซะ เช็ดน้ำตาออกแล้วก็ก้มหน้าก้มตา สั่งสมกุศลคุณงามความดีของเราไปอยู่กับศีลอยู่กับธรรม อย่าปล่อยจิตปล่อยใจเสียดายอะไรมากมาย ร่างกายเน่าๆแย่งกันไปแย่งกันมา สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเป็นของใครแม้แต่ตัวเรายังไม่ใช่ของเรา ไอ้สิ่งอื่นมันจะเป็นของเราได้อย่างไร เพราะไอ้ความยึดติดยึดมั่นถือมั่นของกูของกูผัวกูนี่แหละ มันก็เลยต้องทุกข์ เนี่ยคนเรามีความพลัดพรากอย่างนี้นะ เคยรักกันก็อาจจะแปรเปลี่ยนไป มันไม่แน่ไม่นอนหรอกใจคน ใจของเราเองยังเปลี่ยนเช้าเปลี่ยนเย็น นับภาษาอะไรกับใจคนอื่นเล่า ไม่มีใครรักก็หันมารักตัวเองจบ อยู่กับศีลอยู่กับธรรมแค่เนี้ย ทำได้ไหมล่ะทำไม่ได้ก็ทุกข์ต่อไป คิดเป็นแค่นั้นน่ะของกูของกู ทำไมทำไม เออมันไม่มีอะไรมาเป็นหลักประกันได้หรอกว่าจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป จดทะเบียนสมรสก็เลิกกันได้แต่งงานกันก็เลิกกันได้มีลูกด้วยกันก็เลิกกันได้ ใจคนเปลี่ยนได้ มันไม่แน่ไม่นอน เจอกันได้ก็จากกันได้ เจอเพื่อจาก ได้เพื่อเสียมีก็เพื่อเราเวลาหมด สุดท้ายก็ต้องตายหนีจากกันไป ฝึกจิตใจเข้มแข็งต่อไป เฮ้ย โลกมนุษย์ เพราะไอ้ความยึดติดนี่แหละของกูของกูนี่แหละมันจึงทุกข์ ใครจะมาจะไปก็แล้วแต่ บางคนมานั่งร้องเพลงเมื่อเธอพอฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปรอหรอก ความพอมันไม่เคยมีสำหรับ คนที่ไม่เคยพอ เออ มันต้องมีความอยากอยู่ร่ำไปนั่นแหละ